สวัสดีตอนเย็นนะครับ อยู่กับบ้านเขาเรียกบ้านการ์ตูน <laughs> เอาแค่พยังคุมโคงไว้ เรามีอันนี้เขาเรียกว่าฮอร์โมน ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่นะครับนะมันจะระเบิดแล้ว เราต้องเปิดแก๊ส ต้องเปิดให้มันคายแก๊สออกก่อนนะครับ โอ้โห ลมออกเลย ลองดมดู หอมนะครับ <laughs> ไม่เหม็นนะ หอมนะ อ่า อันนี้ อยากรู้ ไปค้นหาเอาเองนะครับ ใน ใน YouTube ใน Facebook ว่าไป อันนี้ ฮอร์โมน ฮอร์โมน น้ำสาวข้าว นะ นี่น้ำสาวข้าว น้ำสาวข้าวที่เราสาวข้าวทำหุงก่อนหุงกินนั่นแหละนะ นะ ดูดิ ต้องเปิดก่อนนะ เปิดฝามัน นี่มีลมนิดหน่อย อ่ะ ปิดไว้ อ่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ ฮอร์โมนนมสด นมสดนะครับ ไอ้นมสด ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนี้นะ ไม่เกี่ยวนะ นี่มันจะระเบิดละ เราต้องเปิดมัน นะ นี่ เปิด ส่วนผสมหลักๆของของสามตัวนี้นะ นมสดก็คือ ก็คือนมสดนั่นแหละ ผสม ใส่นมสด ใส่ นมเปรี้ยวเข้าไป ใส่น้ำตาลเข้าไป นะ อันนี้ก็ใส่ไข่เข้าไป ใส่น้ำตาลเข้าไป นะ อันนี้ก็น้ำสาวข้าว ใส่น้ำตาลเข้าไป มานี่แหละ เราอย่าไปหาคุณเอาเอง อันนี้ก็เริ่มทำ เผื่อ ว่ามีใครถามเนี่ยเราจะได้ตอบถูกไง ถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราไม่รู้เนี่ยนะเขาถ้าเขาถามว่า อ้าว จะทำฮอร์โมนนู่นนี่นู่นนี่นั่น ต้องใส่แล้วบ้างอะ ถ้าเราไม่รู้จบข่าวเลย นะ คอยติดตามต่อไปว่า จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เกษตรบ้านๆ เกษตรพอเพียงนะครับ